โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง ARMSUI FF นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเดิมนะเหมือนต้นคลิปนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องเข้าไป ในเกมนะทุกคน ถ้ามีรูปอยู่แล้วเนาะพี่ก็จะไม่เข้าเพราะว่าพี่ได้แคปรูปไปแล้วนะ จะทำกับเพื่อนหรือกับแฟนก็ได้นะครับทุกคน โอเค เราก็ไม่ต้องเข้าแอป CapCut นะเพราะเราไม่ต้องตัดคลิปนะครับทุกคน โอเคอย่างแรกนะครับ ทุกคนเราก็เลือกรูปได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะเลือกรูปนะครับแป๊บนึงสักครู่ โอเคครับทุกคนเมื่อเราได้รูปแล้วเราให้เรามาตัดนะครับ ทุกคนตัดอย่างนี้ไปเนาะ แนะนำให้มาตัดในแอปนี้นะครับ ทุกคนเพราะว่ามันจะได้ชัดเนาะเพราะคลิปนี้เราก็ต้องการให้แบบภาพที่เราตัดเนี่ยมันชัดมากๆนะครับ ทุกคน โอเคถ้าเรามาตัดในแอปนี้มันจะภาพมันก็จะชัดนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่จะขอไปตัดก่อนนะครับ ทุกคนใครรู้แล้วก็ไม่ต้องบอกแล้วเนาะเพราะทุกคนก็น่าจะตัดเป็นกันหมดแล้วนะครับ โอเค พี่ก็ขออนุญาตไปตัดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเมื่อเราตัดรูปเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะทุกคนอย่าลืมตัดรูปของเราเองด้วยนะครับ ก็คือตัวผู้ชายเนาะ โอเค เมื่อเราตัดเสร็จแล้ว ให้เราไปที่แอป Alight Motion ได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Alight Motion แล้วให้เรามาที่โปรเจกต์ได้เลยครับทุกคน แล้วเราก็ไปใส่ลิงก์ที่ผมได้ทำการแปะไว้ข้างล่างนะทุกคนก็คือ มันมีอันหนึ่งกับอันสองนะครับเวลาเรากดเข้ามานะก็กดไปที่อันหนึ่งก่อนนะครับ โอเคพอเรากดเข้ามาที่อันหนึ่งครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยเนาะ โอเค เมื่อเราเลื่อนมาล่างสุดเราก็จะเจอกับแค่นี้นะครับ ในตัวอย่างมันก็จะมีแบบนี้เนาะ ถ้าเรากดมาที่อันแรกนะครับ ทุกคน อันแรกก็คือ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดก็คือก้อนเมฆนะครับ ทุกคน ให้เรากดมาแล้วก็เลือกสื่อได้เลยครับ เดี๋ยว แล้วก็จะเป็นก้อนเมฆอันนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนดาวน์โหลดนะครับ โอเค ใส่มาเลย เวลาเราใส่มาก็จะได้แบบนี้นะครับ ทุกคน มันก็จะลอยมาให้เรานะครับ แล้วก็ มาต่อกันอันที่สองก็อันที่สองก็เป็นก้อนเมฆเหมือนกันก็ใส่ก้อนเมฆไปเลยครับ ใส่ไปเลย โอเคพอเราใส่ก้อนเมฆเสร็จอันล่างก็จะเป็นตัวละครของเราแล้วนะทุกคน อันนี้นะครับทุกคน แล้วก็ใส่ครับ ใส่ตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวละครผู้ชายนะครับสำหรับอันแรกเนาะ โอเค พี่ก็ใส่เป็นตัวละครพี่นะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ ทุกคน ใส่ไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วทุกคนก็ให้ทุกคนมาเลื่อนเอานะครับ พี่ก็จะเลื่อนมานิดนึง เลื่อนแบบนี้นะทุกคน เอานิ้วแตะเอานะครับ ทุกคน พี่ก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ ทุกคน โอเค เรามาต่อกันอันที่2ครับ อันที่2ก็เหมือนเดิมตัวละครผู้หญิงนะ ที่เราทำการตัดมาเมื่อกี้ แบบนี้เลย ไม่ต้องไปตัดมันนะทุกคน ไม่ต้องตัดเพิ่มอะไรเลยนะครับทุกคน เวลาถ้าเราตัดมาในแอปนี้มันจะแบบพอดีให้เราเลยนะครับ เวลาเราใส่มาเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน แล้วมาอันที่3นะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่อันที่3นี้อันกับอันที่3ไม่สีไม่ต้องรับ มาอันสุดท้ายเลยครับ มันเขียนว่า SO background นะครับทุกคนกดเข้าไปครับ แล้วเราก็เลือกสีและสีเติมนะครับ แล้วก็ให้เรามาใส่อันนี้ไปนะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ทิ้งไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมาเลยนะ อันไหนที่พี่ทิ้งไว้ข้างล่างเนาะ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับทุกคน ปึ๊บ เราก็จะเห็น2อันนี้นะครับ ให้กดเข้ามา แล้วก็กดมาที่คำว่าแก้ไขข้อความนะครับ กดเข้าไป ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชื่อเป็น อันนี้จะเป็นชื่อของแฟนพี่นะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนเนาะ โอเค โอเค ก็เปลี่ยนประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็เปลี่ยนอันต่อไปได้เลยครับ โอเค โอเคครับ เมื่อเราใส่ชื่อเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน นี่เลย มันก็จะลอยมาใส่ให้เรานะครับทุกคน แบบนี้ แบบนี้นะทุกคน แบบนี้เลย โอเค เมื่อเราเสร็จอันแรกแล้วครับ ให้เรามาอันที่2ได้เลยนะครับทุกคน เลื่อนมานะครับ เลื่อนมา แล้วเราก็จะมาเจอเหมือนเดิมนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวละครทีละตัวทีละตัวนะครับ อย่างแรกให้เราใส่ตัวผู้ชายไปก่อนนะครับ อันแรกก็จะเป็นก้อนเมฆนะครับทุกคน ใส่ไปก้อนเมฆนะ อันนี้นะทุกคนใส่ไปเลย อันที่2ก็จะเป็นป้ายชื่อนะครับ ให้มาใส่ได้เลยนะครับทุกคน โอเค เมื่อเราใส่ป้ายชื่อแล้วก็มาอันที่3ครับ อันที่3ก็จะเป็นตัวละครนะครับ โอเค พี่ก็จะใส่ไปแบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนมาขยับนะครับ ขยับ หรือไม่ก็ยังไม่ต้องขยับนะทุกคน โอเค เมื่อเราใส่ตัวละครแล้วเราก็มาที่4ได้เลยครับทุกคน มาที่4นะ ใส่ตัวละครไปเหมือนเดิม ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะทุกคน พอเราเห็นแบบนี้นะครับ มันไม่ตรงนะทุกคน ให้กดค้างตรงนี้แช่ไว้เนาะ แล้วก็ให้เราเลื่อนนะทุกคน เลื่อนแบบนี้นะ นี่ โอเค แบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วเราก็จะได้ มันก็จะตรงให้เรานะ พอดูพอดีตาเนาะ มันก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน ต่อไปเราก็เลื่อนมาเหมือนเดิมครับ อันสุดท้ายกับอันสองกับอันสุดท้ายนะ อันนี้ให้เป็น background นะครับทุกคน background สำหรับพื้นหลังนะครับ พี่ก็ทิ้งนี้ไว้ให้เนาะ โอเค เรามา ก็ให้เราใส่ background นี้ไปเข้าไปนะครับทุกคน ปึ๊บ มันก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นก้อนเมฆนะครับ ไม่ได้ก้อนเมฆสิ เป็นอันนี้นะครับทุกคน นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับทุกคน เมื่อเราใส่ background อันที่อันนี้เสร็จแล้วครับ แล้วเลื่อน มันก็จะมีอันที่2แล้วก็ใส่เหมือนกันเลยครับ ใส่เข้าไปเลยเนาะ หรือไม่ก็ใส่อันนี้ได้ก็ได้นะทุกคน ใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ นี่อันนี้เนาะ ได้หมดเลย ใส่ไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน โอเค เมื่อเราใส่อันนี้เรียบร้อยก็ให้เราเลื่อนมาเลยครับ เหมือนเดิมครับ ใส่เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ตัวผู้หญิง อันนี้ให้เรามาครับ อันแรกก็ก้อนเมฆเหมือนเดิมครับ ใส่ไป อันที่2เป็นโปรไฟล์ครับ แล้วก็อันที่3เป็นตัวละครนะครับทุกคน อันที่4ก็เป็นตัวละครเหมือนกันครับ เรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็ไม่ต้องมาปรับนะ เพราะว่ามันพอดีแล้วนะทุกคน ถ้าใครคิดว่ามันไม่พอดีก็อย่าลืมไปปรับนะครับ แล้วก็มาใส่ background พื้นหลังเหมือนเดิมครับ เป็น background อันนี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เหมือนเดิมเลย โอเคนะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเค เมื่อเราใส่แบบนี้เรียบร้อยเสร็จนะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างหลังเนาะ อันนี้ก็จะยากหน่อยนะครับทุกคนเมื่อถึงอันที่3แล้วเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นกรุ๊ปนะครับทุกคน ให้เรากดมาที่คำว่ากรุ๊ปนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปคำว่ากรุ๊ปครับ แล้วก็แก้ไขกลุ่มนะครับ โอเคนะครับทุกคน เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอแบบนี้นะทุกคน ก็จะมีตัวหนังสืออยู่นะครับ มีตัวหนังสือนะ พี่ก็จะไม่เอาตัวหนังสือนะครับทุกคน เพราะมันต้องไม่เปลี่ยนตัวหนังสือมันยากนะทุกคน ยากเย็นอะไรไม่รู้เราก็ลบออกไปเลยครับทุกคน ลบไปเลย แล้วเราก็เลื่อนมานะครับ เราก็จะเจอกับอันแรกนะครับ อันแรกก็จะเป็นตัวละครนะครับ ใส่ไป อันนี้นะ พี่ก็จะใส่ไปแบบนี้เลย และอันที่2ก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ใส่ไปเลย แบบนี้นะ อันที่3เป็นโปรไฟล์นะครับทุกคน ใส่ไป อันที่4ก็เป็นโปรไฟล์เหมือนกันครับ โอเค เมื่อเราใส่โปรไฟล์เสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้เลย เราใส่อันนี้เสร็จแล้วก็เลื่อนมาล่างสุดครับ ให้เรามาอันสุดท้ายก็จะเป็น background นะครับทุกคน ใส่ background ไปก่อนครับ เป็นอันนี้นะ ใส่ไปเลย โอเค เมื่อเราใส่ background ข้างล่างเสร็จเลื่อนมาครับ แล้วเราก็จะเจออันบนเนาะ อันบนก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับทุกคน เป็นเอฟเฟกต์นี้นะ เอฟเฟกต์อันนี้ แบบนี้นะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เมื่อเราเสร็จให้เรามามุมซ้ายบนนะครับ กดออกไปเลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับทุกคน อันสุดท้ายเนาะ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะทุกคน เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับทุกคน หรือไม่ถ้าตัวละครมันไม่ถูกใจครับ ก็อย่าลืมมา ถ้า ก็มาแก้ตัวไขตัวละครเราเลยครับทุกคน พี่ก็จะปรับหน่อยเนาะ ปรับขนาดมันหน่อยเพราะมันดูใหญ่ไปเนาะ ก็ปรับ ลงมาให้มันเล็กลงนะครับ ลงมาเนาะ ประมาณนี้ ให้มันแบบนี้ เอามาใกล้ๆกันหน่อยก็ได้นะทุกคน แล้วก็ตัวผู้หญิงก็ปรับลงมาครับ เต้าซึ่งใหญ่ซะเหลือเกิน ปรับลงมาสักหน่อย ให้ตัวเล็กกว่าเราหน่อยก็ได้นะ แบบนี้นะทุกคน ก็จะได้แบบนี้เราก็เหมือนเดิมครับ กดเอาไปเลยเนาะ ปึ๊บ โอ้ เสียงดัง เสียงดัง บอกเสียงตลอดเลย ปึ๊บ เราก็เลื่อนดูครับ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะทุกคน โอเค เมื่อเราได้แบบนี้ครับทุกคน สามารถบันทึกไปได้เลยครับ กดบันทึกไปได้เลย ไป แล้วก็บันทึกกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนพี่บันทึกเสร็จเลยนะครับทุกคน
โอเคนะครับทุกคน เมื่อทุกคนบันทึกก็กดบันทึกไปได้นะทุกคน กดบันทึกไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วก็ปิดไปเลยครับ ไปอันที่2ต่อได้เลยนะทุกคน มาอันที่2นะครับ อันที่2ก็เหมือนเดิมครับทุกคน ไม่มีอะไรมากมาย ใส่เหมือนเดิมนะครับทุกคนแบบนี้ คลิปที่เราทำการตัดมา เอาคลิปที่เราไปตัดมาเมื่อกี้นะทุกคน ใส่ไปเลยนะครับ เหมือนเดิม <laughs> โอเคครับทุกคนก็ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ให้ทุกอันเลยนะครับ ใส่ให้ครบทุกอันเลยนะครับทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็นานแล้วทุกคน <laughs> มันไม่ได้นานที่แบบทุกคนดูนะ มันนานที่ผมอัดมา โอเค สำหรับคลิปนี้คงขอตัว ลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์นะครับ ขอสัก50ไลค์เหมือนเดิมนะครับทุกคน ไปละ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูนะครับ